เชื่อครับ ผมมีสี่เชื่อกับบริษัทพาริน่าเน็ตเวิร์ก เชื่ออะไรบ้างนะครับเชื่อบริษัท มีความมั่นคงกว่า60 ปีนะครับ ถ้าบริษัทไม่ดีจริงนะครับเป็นบริษัทแบบ ขายตรงมีเยอะนะครับแต่บริษัทพาริน่าเน็ตเวิร์ก60 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เชื่อเจ้าของบริษัทนะครับมีความเชี่ยวชาญผลิตสินค้านะครับด้านสุขภาพคนหรืออาหารชูกำลังสำหรับพืชนะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์เป็นครูกศน.สอนในด้านเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์การเกษตรนะครับลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่าน รองประธานสภา บ่อแก้วนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ อบต.นะครับอบต.สวนศรีตะโกนครับมาด้วยกันมาวันนี้มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ลูกศิษย์หลายท่านนะครับ วันนี้ ได้มาฟังสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน อาหารชูกำลังสำหรับพืชขนาดผมเคยเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์แล้วมาเจอโสมแดง ผมเลิกครับ ผมเป็นครูกศน.เป็นครูภูมิปัญญาจบป .4 แต่ได้เป็นครูเพราะผมมีความสามารถเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะครับแต่ตัวนี้ใช้ง่ายกว่านะครับโสมแดงอาหารเสริมชูกำลังสำหรับพืชและอะมิโนสุดยอดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจริงๆครับ เพราะผมทำนามา3 ปีผมทำนาด้วยกันครับผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ พิสูจน์ได้แล้วว่า อาหารเสริมชูกำลังสำหรับพืชของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กมีคุณภาพดีจริงนะครับ และสิ่งที่ดีกว่านี้นะครับสิ่งที่เชื่อนะครับ บริษัทของเรานะครับท่านประธานเจริญสุขอิทธิต้องการอยากให้คนไทยมีรายได้และสุขภาพดีทั่วหน้า เหมือนกับท่านเคดีการมณีที่พูดไว้นะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมเคยทำธุรกิจกับบริษัทพริน่าเน็ตเวิร์กด้วยความรำคาญนะครับ เพราะเขามาแนะนำผมหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งกับ สมัยก่อนเนาะทำท่าแรก แต่นี้เขาเลิกไปแล้วก็ผมก็ เมื่อเชื่อและศรัทธาผมลุยเข้าไปหาบริษัทอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าบริษัทนี้จะทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตได้และผมก็มั่นใจครับ นี่คือบริษัทที่มีความมั่นคง เชื่อที่สองคือเชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์ของบริษัทพริน่าเน็ตเวิร์ก นะครับ ได้หลายท่านที่ขึ้นมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วหรือเบาหวานความดันไขมันแม่บ้านของ หมอจะส่งไปผ่าตัดสมอง นะครับ